Kabal All About Head.
ใหม่เลซาชา Power 4 พลังลม Ionic Tourmaline จัดแต่งผมได้ทุกทรง ง่ายๆด้วยตัวคุณเอง ยินดีที่ได้รู้จักเลซาชา Power 4 หนูนาได้คุณก็ทำได้ค่ะ
Trend Touching.
ใหม่เลซาชา Power 4 พลังลม Ionic Tourmaline จัดแต่งผมได้ทุกทรง ง่ายๆด้วยตัวคุณเอง ยินดีที่ได้รู้จักเลซาชา Power 4 หนูนาทำได้ คุณก็ทำได้ค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาเจอผมท็อปณัฐเศรษฐ์กับการกบาล All About Head หลากหลายเรื่องราวที่อยู่ในหัวที่คุณอยากจะรู้และเราก็อยากให้คุณรู้นะครับ เราจะมาอัปเดตเทรนด์ต่างๆเพื่อให้คุณไม่ตกยุคครับ และตอนนี้นะครับกระแสย้อนยุคกำลังมาแรงมากหลายคนนะฮะพยายามจะหาของเก่าที่เป็นยุค 60 70 80 บางคนย้อนไป 50 นะฮะอะไรก็ได้ที่เป็นของเก่าตอนนี้ก็อินมากๆเขาเรียกว่าแนว vintage ครับและตอนนี้นะฮะเรามีที่ที่หนึ่งที่รวบรวมของ vintage เหล่านี้นะฮะในสยามสแควร์ที่นี่เขาเรียกว่าสยาม vintage ครับ signature ของของ vintage เนี่ยคือการรวบรวมเอาของเก่าเนี่ยนะฮะมารวมกันนะครับให้เป็น accessory ที่ในตัวของเราทำให้ดูตัวดูเท่ดูเก๋ไปอีกแบบ นี่เขาเรียกว่าสไตล์ vintage นะครับและตอนนี้ผมอยู่ที่สยาม vintage ที่นี่นะฮะก็จะรวบรวม accessory ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้ากระเป๋า แล้วก็เครื่องประดับนะครับรวมถึงเสื้อผ้าด้วยทำให้คุณดูชิคดูเก๋ดูเท่นะครับและที่นี่นะฮะถือเป็น community mall ที่ hip ที่สุดและ happening ที่สุดในช่วงนี้นะฮะถ้าใครที่ชอบ vintage ต้องมาที่สยาม vintage ครับ และในช่วง Trend Touching ผมจะพาคุณผู้ชมรู้จักกับเจ้าของโปรเจกต์ใหญ่ยักษ์อย่างที่นี่นะครับสยาม vintage คุณตรู่ไกรสิทธารมนะครับเขาเคยพูดไว้ว่า vintage ไม่เคยตายและเป็นสไตล์ที่ต้องได้รับความนิยมเสมอ เดี๋ยวตอนนี้ไปทำความรู้จักเขาเลยดีกว่าครับกับคุณตู่ครับ
Discover me. I'm your disco discovery.
ตู่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้ผมมาที่ร้านสวยมาก คอนเซ็ปต์เท่มากๆเลย แนวของที่นี่คือจะเป็นแนว vintage หมดเลยใช่ไหมฮะ
ทั้งศูนย์เป็นแนว vintage หมดเลยครับส่วนร้านนี้จะมีความเพราะว่า
ครับ
คนที่ออกแบบของสาย vintage เนี่ยเป็นคนออกแบบร้านนี้โดยตรง
อืมเหรอฮะ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ผมมีโอกาสได้เดินเดินช้อปปิ้งอยู่บ้างเหมือนกัน ผมจะเห็นแบบร้านก็จะมีแนวที่แตกต่างกันไป แต่ทุกแนวเนี่ยจะเป็นแนว vintage หมดเลย
ใช่ครับ ก่อนที่เราจะทำศูนย์เนี่ยเราก็มีความคิดว่าเมื่อก่อนเราไปเดินแถวโดโมแถวเวลลิงตันที่ลอนดอนเนี่ยมันเป็นร้านเล็กๆน้อยๆ
ครับ ครับ อือฮึ
แล้วก็แต่ร้านมีเสน่ห์ของมันเองอยู่แล้วใช่ไหมครับเราคิดว่าถ้าเกิดเราทำศูนย์ขึ้นมา
อืม
คงอยากจะทำประมาณว่าอารมณ์ได้ประมาณขนาดนี้
ครับ
ก็เลยคิดจะทำศูนย์แบบนี้ขึ้นมาในสยามสแควร์ครับสยามสแควร์ต้องยอมรับว่ามันเป็นแหล่งรวม fashion ใช่ไหมครับทีนี้ถ้าจะทำศูนย์มาศูนย์หนึ่งแล้วก็อยู่บนชั้น2ด้วยตอบโจทย์ยาก
ครับ อืม
แล้วทำให้มันเป็น destination คือให้ทุกคนต้องมาต้องหาไอคอนของ vintage จริงเข้ามาในร้านในศูนย์นี้
ครับ ซึ่งคอนเซปต์มันต้องแรง มันต้องได้ มันต้องถึง ซึ่งตอนนี้แนว
ใช่ครับ
vintage จริงๆไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า prop แว่นเวิร์นที่ใส่อยู่นี่ vintage กันทั้งนั้นเลย
ครับ
ทำไมตอนนี้กระแส vintage ถึงกลับมาแรงจังเลยฮะ
เป็นเพราะว่าผมว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะ คุ้นเคยกับสิ่งใหม่ๆมากๆแล้วอย่าย้อนยุคกลับไปหาสิ่งเก่าๆแล้วสามารถ apply ใช้ปัจจุบันมากกว่านะครับ
อืม
เลยกลายเป็นว่ามันมาแรงตอนนี้
จริงๆมันประจวบเหมาะมากเลยนะ เพราะตอนนี้มันจะมีแบบ fashion ที่เป็น reproduction คืออย่างร้านรองเท้าตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นรองเท้าที่เขาเอาของยุคเก่าเนี่ย 70 80 กลับมาทำใหม่
ใช่ครับ
มันประจวบเหมาะมากเลยครับคิดว่ามันมาเป็นของ fashion เรื่องของเทรนด์หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นคอนเซ็ปต์ที่มันใหญ่และมันแรงยิ่งกว่านั้นครับ
คืออาจจะทั้งคู่ครับคำว่า fashion เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่มันให้ความสำคัญความยากใช่ไหมครับและความคิดของแต่ละคนในคำว่า
อืม
fashion ก็ต่างกันไปเราพยายามที่จะทำให้ที่นี่มันเป็น happening ให้ได้
ครับ
โดยที่เราพยายามที่จะหาสินค้าที่มันจะหาไม่ในสยามสแควร์แต่คุณหาได้ที่นี่ครับเหมือนเช่น
ครับ
sneaker ของร้านแรกเนี่ยเป็นของ Carnival
อืม ครับ
ซึ่งเป็นเด็กที่เรียนที่อังกฤษเนี่ยเขายกร้านแบบสไตล์ที่เก๋เข้ามาที่นี่นะครับอีกร้านหนึงก็คือร้านของแว่นตาชื่ออองเนียนนะครับ
ครับ
เป็น น้องที่ทำออนไลน์แล้วก็เป็นมือกีตาร์ของวง Slur
ครับ
ของเขาค่อนข้างจะ หมายความว่ามีแฟนคลับแฟนเพจเยอะมากแล้วก็ทำ
ครับ
traffic ได้ดีเยอะมากครับ
เท่มากเลยฮะ แล้ววิธีการเลือกร้านที่อยู่ในศูนย์ของเราเนี่ยต้องเลือกยังไงบ้างล่ะฮะ
คือก่อนอื่นเราต้องดูว่าคือร้านค้าเนี่ยอยู่ชั้น2ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็สินค้าเนี่ย ต้องให้คนเดินมาหาไม่ใช่ว่า สินค้าเดินมาหาคน
เหมือนแบบเราเดินผ่านแล้ว เอ๊ะ อย่างนี้ใช่ไหมเราต้องแบบ
ใช่ครับ
เฮ้ย ผมมาหาร้านเนี่ยพี่ตู่ร้านแว่นนี่มันอยู่ตรงไหนเหรอ ต้องอารมณ์ประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับทีนี้เนี่ยส่วนใหญ่ร้านค้าเนี่ยก็จะมีแฟนเพจกับ Facebook อยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งตอนที่เราคัดเลือกเนี่ยเราต้องดูว่าร้านแต่ละร้านต้องมี traffic แน่ๆแล้วก็สินค้าเนี่ยต้องเป็น
อืม
vintage ค่อนข้างจะเป็น vintage เราก็เลือกร้านนี้ขึ้นมา
คอนเซ็ปต์มันลามปามถึงที่ห้องน้ำด้วย ห้องน้ำก็จะมีความ vintage ตอนที่ผมเข้าบ้านเก่าๆสมัยวัยเด็กอะไรเงี้ย
คือห้องน้ำที่เรียกว่าไปปิดโรงงานปิดโรงกระเบื้องอ่ะไปรื้อของเก่ามาทั้งหมดไม่ว่าชักโครกกระเบื้องคือถ้าเกิดมันแตกหักเนี่ยหาไม่ได้นะมันหมดแล้ว
ใช่พอผมทำบ้านอยู่มาหาของพวกเนี้ยอย่างไอ้ที่มือไอ้ที่หมุนก๊อกเนี่ยก็ยังหายากเลย
ใช่ครับ
ซิงค์ด้วยสีประมาณนี้ที่มันเป็นแบบนี้มันก็หายากพอสมควรอย่างคอนเซ็ปต์ที่เรามีอยู่เนี่ยความยากง่ายอยู่ตรงไหนบ้างครับ
ใช่ครับ คือความยากคือทำยังไงแล้วเนี่ยให้ศูนย์เนี่ยมันมาให้คนรู้สึกว่าได้บรรยากาศจริงๆอันดับแรก
ครับ
สอง product ที่ขายในศูนย์เองเนี่ยมันก็ต้อง ให้โดน
โดนใจตอบโจทย์ให้ได้
กับกลุ่ม ลูกค้าใช่ฉะนั้นเนี่ยเราก็ตอบโจทย์ว่าเราจะหาลูกค้ายังไงที่จะหาลูกค้าอย่างนี้ได้ต้องหาไอคอนก่อนอันดับแรก
อืม อืม
ที่ว่าเป็นตัวของ vintage ก่อน
ครับ
ซึ่งเราก็ทำการบ้านมาก่อนที่จะเปิดศูนย์เองแล้ว
ให้พี่ตู่บอกหน่อยดีกว่าว่าตรงนี้ที่เราอยู่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนของสยามสแควร์แล้วครับ
อยู่ตรงข้ามศูนย์หนังสือจุฬานะครับ
ครับ
มองมาตรงข้ามชั้น2ครับ
ครับ
ครับ
ท้ายที่สุดถ้าใครยังไม่เคยมีโอกาสได้ลองใช้แบบ vintage พี่ตู่ลองบอกหน่อยดีกว่าว่าเสน่ห์ของ vintage จริงๆเป็นยังไง สำหรับคนที่ยังไม่เคยใส่หรือไม่เคยลิ้มรสสไตล์ vintage เนี่ยครับ
คือเสน่ห์ของ vintage ผมว่ามันอยู่ที่รสนิยมของแต่ละคนมากกว่าแต่ถ้าคิดว่าตัวเองเนี่ยมีแนวการแต่งตัวที่ชัดเจนของตัวเองเนี่ยก็มาที่สยามvintage นะครับเพราะว่าที่นี่หาไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับขอบคุณพี่ตู่มากเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
และตอนนี้ถึงเวลาที่ไปถามความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่แล้วนะครับว่าเขาคิดยังไงเกี่ยวกับสไตล์ vintage และในสไตล์ vintage ของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับ
ปกติเป็นคนที่ชอบใส่อะไร เรียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากกว่าแล้วก็ ที่ชอบก็จะเป็นรองเท้าบูทใส่รองเท้าบูทกับเสื้อเรียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ทุกแนวครับแล้วแต่ว่าวันไหนอยากใส่อะไร อยากแต่งแบบไหน
ก็จะเป็น vintage อะค่ะบวกกับ modern นิดนึงขึ้นมาไม่ถึงกับ vintage จ๋าอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูแบบไม่แก่ป้าจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวเสื้อเชิ้ตแล้วก็กางเกงขาเดฟบางทีก็แบบกระบอกเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รองเท้า
ปกติไม่ค่อยได้แต่ง vintage ค่ะ แต่ว่าใส่ accessory vintage ค่ะแว่นหรือว่าเครื่องประดับอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ขอ plain ๆไว้ก่อนนะครับ อะไรก็ได้ที่เป็นสีพื้น แบบไม่ต้องมี pattern
ก็ fashion มันก็วนๆนะครับชอบนะครับ แล้วก็อาจจะมาปรับ vintage ปรับนิดนึงให้มันดูร่วมสมัย
ชอบนะคะเพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนแบบแต่งตัวแนวโป๊อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือเป็นคนชอบบวกออกหวานนิดนึงแต่ไม่ถึงกับแบบหวานมากจนเกินไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น vintage มันก็แบบเลือกเสื้อผ้าค่อนข้างง่ายบางทีก็มาประยุกต์เอาของคุณแม่หรือคุณป้ามาใส่มาเลือกใส่ดูมันก็มา mix and match กับพวกกางเกงยีนที่มันทันสมัยนิดนึงมันก็ดูโอเคแล้วอะค่ะ
ชอบมากค่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบ มันเป็น ความทันสมัยระหว่างสไตล์เก่าแล้วใหม่มา mix กันให้แบบว่าสามารถแบบ อยู่ในปัจจุบันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะชอบของ vintage นะคะตรงที่ว่าหนึ่งก็คืองานดีไซน์นะคะว่าการดีไซน์เนี่ยจะแตกต่างไปจากของปัจจุบันส่วนใหญ่จะเป็น handmade หรือว่าเขาทำน้อยชิ้นนะคะมีความประณีตมากกว่าอย่างที่สองก็คือคุณภาพค่ะ
ก็ชอบครับแต่โดยส่วนตัวเราก็ไม่ได้แบบเหมือนซีเรียสจะต้อง vintage อะไรเงี้ยแต่ขอให้แบบ เหมือนแบบกึ่งๆอะครับระหว่าง vintage และ modern ด้วย
ชอบค่ะเพราะว่าส่วนตัวแล้วก็แบบเป็นคนชอบไปซื้อของมือสองอะไรเงี้ยอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะอืม
ก็ถ้าเป็นแนวของหนูอะค่ะ inspiration ของหนูก็จะเป็นแบบพวกแนว 80s อะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกแนว Twiggy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืก็เป็นแบบ casual สบายๆครับไม่ต้องแบบแต่งเยอะแบบ ใส่สูทแจ็คเก็ตอะไรอย่างเงี้ยครับ
สำหรับผมผมไม่คิดว่าผมเป็น fashion vintage ครับผมคิดว่า ผมเลือกสิ่งที่ดีระหว่างทั้ง vintage และ modern นะครับก็มาอยู่รวมกันแล้วมันก็รู้สึกให้ความรู้สึกที่แบบว่าเออเรียบเรียบๆอะไรเงี้ยครับไม่หวือหวารู้สึก สบายด้วยครับ
ส่วนใหญ่จะไม่แต่งสีสันมากนะคะแต่ว่า จะเป็นแบบเรียบๆเสื้อเชิ้ตแล้วก็แบบกางเกงสีแบบพื้นๆนิดนึงไม่ฉูดฉาดมากอะค่ะ แล้วก็รองเท้าสักคู่หนึ่งให้มัน match กัน
เออพี่ตัวเองไม่ได้ใส่เสื้อผ้า vintage มากนักแต่ว่าจะผสมระหว่างปัจจุบันนะคะเสื้อผ้าปัจจุบันเป็นเดรสกับเครื่องประดับ vintage จะเป็นแว่นตาหรือว่าสร้อยคอหรือสร้อยข้อมืออย่างเงี้ยค่ะคือจะผสมไม่ได้ใส่ vintage ทั้งตัวค่ะ
ความจริงก็แบบระบุแนวไม่ได้ความจริงเป็นคนชอบใส่ที่บอกค่ะเป็นรองเท้าบูทแล้วก็แบบกระโปรงเอวสูงหรือไม่ก็กางเกงเอวสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบลายดอกบ้างในบางครั้ง
ไม่ชอบแบบที่เป็นสไลด์บางๆจะชอบเป็นแนวแบบทรงระฆังอะไรเงี้ยแบบตัดเท่ากันอะไรเงี้ยค่ะ
คือเป็นคนผมเรียบๆธรรมดาค่ะตัดตรงทั่วไปไม่ได้ค่ะไม่ได้ดัดไม่ได้ทำสีอะไรเลย
จะเรียกว่าโบราณก็ได้ค่ะ <laughs> ค่ะก็แล้วแต่คน
ก็คือทรงผมก็คือแบบ เหมือนแบบตัดเป็น undercut ครับข้างๆเรียบไถมันจะได้ไม่ฟูง่ายอะครับไถเรียบๆแล้ว ข้างบนก็ปล่อยยาวไว้เวลาออกจากบ้านก็แค่ใส่แว็กแล้วก็ออกจากบ้านได้เลยอย่างเงี้ยง่ายดี
สาวๆ คนไหนที่กำลังหาทรงผมสไตล์ vintage นะครับพลาดไม่ได้เลย เพราะผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับกูรูของเรานะครับ คุณสมศักดิ์ชลาชลที่จะมาอัปเดตทรงผมในช่วง Fashion Insight ครับ
Fashion Inside.
ใหม่เลซาชา Power 4 พลังลมไอออนิกทัวมารีนจัดแต่งผมได้ทุกทรงง่ายๆด้วยตัวคุณเอง ยินดีที่ได้รู้จักเลซาชา Power 4 หนูนาทำได้ คุณก็ทำได้ค่ะ